รายการบรรยายเรื่องประวัติศาสตร์พุทธศาสนาในวันนี้เราก็เวียนมาเป็นวาระที่สอง เมื่อ วันพระก่อน ผมได้กล่าวถึงการศึกษาประวัติศาสตร์พุทธศาสนาอย่างคร่าวๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ให้เห็นความสำคัญของพุทธศาสนาในอินเดีย ว่าพุทธศาสนาในอินเดียได้มีความเจริญขึ้นแล้วก็เสื่อมไปเพราะมูลเหตุอะไรเป็นสาเหตุ ในวันนี้ก็จะได้ ดำเนินอนุสนสืบต่อความในครั้งก่อน คือได้ บรรยายแล้วว่าในสมัยพุทธกาลเองพุทธศาสนาแพร่หลายเฉพาะในส่วนสัตว์จำกัดเฉพาะในลุ่มแม่น้ำคงคากับยมุนาพูดง่ายๆว่าเผยแผ่เฉพาะในเขตที่เรียกกันว่ามัธยมประเทศเดี๋ยวนี้ แต่พอพุทธปรินิพพานให้หลังแล้ว3 ศตวรรษในสมัยพระเจ้าอโศกมหาราชพระองค์ได้เป็นผู้ตัวตั้งตัวตีในการดำเนินงานธรรมทูต ซึ่งเรียกกันว่า missionary work งานเช่นนี้น่ะ เกือบจะพูดได้ว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแรกที่ริเริ่มให้มีงาน missionary work เกิดขึ้นในโลกก่อนศาสนาใดๆแม้ศาสนาพราหมณ์จะเป็นศาสนาเก่าก่อนพุทธศาสนาก็จริง แต่ว่าศาสนาพราหมณ์หาได้เคยมีงานที่เรียกกันว่าธรรมทูตกรรมังหรืองานธรรมทูตหรืองาน missionary work เกิดขึ้นไม่ จนกระทั่งในสมัยพุทธกาลเมื่อพระบรมศาสดาของเราตรัสรู้แล้วในพรรษาแรกที่ได้มีพระอรหันตสาวกเกิดขึ้นในโลกแล้ว60 รูปณแขวงเมืองราชคฤห์ พระองค์ได้เปล่งสิงหนาฏในท่ามกลางพระอรหันตสาวก60 รูปว่าจารทะภิกขเวจาริกังบหุชนะสุขายะบหุชนะหิตายะโลกานุกัมปายะอัฏฐายะหิตายะเดวามนุสสานัม แปลโดยใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายพวกเธอทั้งหลายจงจาริกไปจงเที่ยวไปเพื่อความสุขเพื่อประโยชน์แก่คนเป็นอันมากเพื่อประโยชน์เพื่อความสุขแก่เทพยดาและมนุษย์ทั้งหลายดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เพราะประชาชนหรือมนุษย์ทั้งหลายในโลกนี้ที่มีธุลีในดวงตาเบาบางก็ยังมีอยู่ สัตว์ในโลกนี้จะพึงเสื่อมจากผลอันควรได้ถ้าหากว่าไม่ได้สดับพระสัทธรรมแม้เราเองก็กำลังจะไปตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ด้วยพุทธดำรัส ชนิดที่เป็นทั้งอ้อนวอนไปในทีชนิดที่เป็นทั้งคำบัญชาไปในที นี่เองที่ทำให้เกิดขบวนการในการเผยแผ่สันติธรรมเกิดขึ้นในโลกเป็นครั้งแรกของประวัติศาสตร์ เพราะฉะนั้น กระผมจึงสามารถเปล่งอย่างเต็มปากได้ว่างาน missionary work หรืองานแผ่สันติสุขในเรื่องของธรรมทูตกรรมนั้น พุทธศาสนาของเราเป็นศาสนาแรกที่ได้ทำให้มีขึ้น คราวนี้ในสมัยพุทธกาลเนื่องจากการเผยแผ่ยังจำกัดอยู่ในขอบเขตดังที่กล่าวมา การเผยแผ่ในรูป ในต่างประเทศนั้นยังไม่เกิดขึ้นจนกระทั่งถึงในสมัยพระเจ้าอโศกจึงได้มีการเผยแผ่ศาสนาพุทธไปในนานาประเทศรวมทั้งประเทศไทยเราก็ได้รับพุทธศาสนาในตอนนี้ พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นท่านทั้งหลายก็ควรจะทราบประวัติไว้บ้างเพราะว่าเป็นผู้ที่สร้างบุญคุณอย่างใหญ่หลวงต่อพุทธศาสนาถ้าหากว่าไม่มีจักรพรรดิองค์นี้แล้วเราก็เกือบจะพูดได้ว่าพุทธศาสนาเราก็ไม่มีโอกาสเป็นศาสนาของโลก พระเจ้าอโศกมหาราชนั้นมีชีวประวัติที่ น่าตื่นเต้นเพราะว่าพระองค์กำเนิดอยู่ในราชวงศ์โมริยวงศ์ เป็นกษัตริย์รัชกาลที่3ของราชวงศ์โมริยะซึ่งเป็นปฐมวงศ์ชื่อว่ากันทรคุปแล้วก็กษัตริย์องค์ที่2ชื่อว่าพิมพิสาระมาถึงพระเจ้าอโศกเป็นองค์ที่3พระเจ้าอโศกนั้นมีพระพันดามากมายเหลือเกินที่เกิดร่วมชนกชนนีบ้างไม่ได้ร่วมชนกชนนีบ้าง แล้วก็ผู้ที่ พระราชบิดาหมายมั่นปั้นพระทัยที่จะให้เป็นรัชทายาทนั้นไม่ใช่อโศกแต่ว่าเป็นพระเชษฐโอรสองค์ใหญ่ซึ่งทรงนามว่าคุชิมะ แต่พระเจ้าคุชิมะพระองค์นี้ทรงเป็นเจ้าชายที่อ่อนโยนสุภาพเป็นเกินไปผิดกับพระราชอนุชาคืออโศกซึ่งเป็นผู้ที่กล้ากล้าเป็นนักรบ ที่แกร่งกล้ามาตั้งแต่ก่อนเสวยราช เวลาที่พระชนกประชวรหนัก พระเจ้าอโศก